ไป
ไป
ไปไป
โฟกัสนะโฟกัสนะโฟกัสนะโฟกัส
เอา
โฟกัสโฟกัส
ไอ้เหี้ยพูดดังแล้วเหรอ
แล้ว
ดังแล้ว
ไปไป
ลงเลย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 
พี่บอสเตรียม
เฮ้ยเขาลงแล้วนะ
เขาลงแล้วนะเขาลงเขาลงแล้วนะ
เขาลงพี่บอสลง
วัดกันไปเลยพวกมึง
แล้วก็ลงวัดเลย
วัดคมวัดคมวัดคม
ให้มังลุยเลยพี่
เฮ้ยเขาลงสองเขาลงอีกสอง
เรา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 เล่นกับเพื่อนพี่จิ๊กเราเราเล่นกับเพื่อน
อย่าลืมนะลงแล้วห้ามขึ้นรถนะมึงอย่าลืม
ลง
ห้ามขึ้นรถ
โอเคโอเค
ลงแล้วคือลงเลยนะ
เขาดันมา
มึงปีนรถได้แต่มึงห้ามขึ้นรถเท่านั้นแหละ
เขาดันมา
ยิงไปยิงไปยิงไป
ออกนอกสนาม
ยิงไป
เฮ้ยผมโดนผมโดนหลังรถโดนไอจีระวัง
เฮียหน้าระเบิดปลาที่ฝ่ายอะไรฉันนะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงเขา ดับเบิล เก้าร้อยบังให้เพื่อนนะสแนปรถยิงได้แล้วไม่ต้องไปเอาตัวไปเจ็บนะพี่
เออ
เอ้ยเขายิงคนหลังรถนะพี่
พี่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 ต้องลงพี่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 ต้องลงไม่งั้นโดนยิงพี่
เออลงเลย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 
ลองยิงกันเองนะ
ยิงหลังเพื่อนระวัง
อันนี้หน่อยเจ็บ
คอยยิงตัวเดียวกันเนี่ยคอยยิงตัวเดียวกันต้องไป
ตัวหน้ารถหน้ารถตัวหน้ารถที่จะอยู่
เยอะน้องพี่เจ็บ
ได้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 เลยได้เลยผมว่าได้เลยได้เลยได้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 เลยได้เลยได้มาได้มาได้มา
เชี่ยแต่เขาเพื่อนยิงได้
มีบังเกอร์จี้ไม่เป็นไร
ดันมาดันขวามาดันขวา
ด้านขวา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 
ลงลงตามรับมา
โนโน
ไปด้านขวาไปด้านขวาไปด้านขวาไป
พี่จิ๊กพี่จิ๊กไม่มันปีนรถได้มันปีนรถหลัง ดับเบิล เก้าร้อยได้ผมแทงไม่ได้
โนโนเพื่อนจะทิ่มแล้วโน
มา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 
มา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 ผมดันมาแล้วผมดันมาแล้ว
ประชิดประชิดเราลงแล้ว
ไอ้เหี้ยต่อยโชน
ไอ้เหี้ยโนสวยโนสวย
ทิมเลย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 ช่วย
บอกนะใครบอกกูนะใคร
ดู
พี่โดนพี่โดนพี่โดนหน้าดับสี่พี่โดนหน้าดับสี่
เพื่อนเพื่อนดูไปมาด้านหลักด้านหลักด้านหลัก
หลามปักหลามปักหลาม
กระตกไว้กระตกไว้หันไปทางเข้าเราหันไปทางเข้าเรา
ระวังระวังไฟระวังไฟผู้หญิงตายหนึ่ง
ปักหลามล้ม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 
หมอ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 หลังอีโวแดงหมอหลังอีโวแดง
อีโวแดง
หมอหลังอีโวแดง
เห็นไหมเห็น
หมอหมอเนี่ยหมออีโวแดง
หมอหลังอีโวแดงฟัง
ฟังทีละครับสั่ง
เฮ้ยอย่าล้มหมอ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 ล้ม
หมออีกหนึ่งหมออีกหนึ่งหมอหมอ ดับเบิล เก้าร้อยหมอ ดับเบิล เก้าร้อย
หมอล้มสองตัว
หมอล้มสองหมอล้มสอง
เฮ้ยบนดับสี่ยิงฟรีบนดับสี่ยิงฟรีนะ
ผมตรง
หนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่
ปักหลามระวังนะ <laughs>
หมอ พี่
หมอหมอหมอจะแตกหมอจะแตกแล้วหมอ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 ข้าเดี๋ยวพี่ก็ร้อยยังไม่ตายบอกเดี๋ยวพี่ก็ร้อยยังไม่ตายตายแล้วตายแล้ว
ยิงกูผู้หญิง
ตายหมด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 
ดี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 
ใจเย็นๆใจ
เฮ้ยมึงอย่าลำมอดิมึงพูดทีละคน
จีจีใจเย็นจี
พี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้ว
ตายนะหนูตายตาย
นี่ลูกซองเห็นลูกซองมั้งเห็นลูกซองไหม
ตัวนึงอะลูกซองอะลูกซองอะ
ลูกซองมามาตรงกูลูกซองลูกซองลูกซองตายอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
สวยน้องสวยสวยเฮ้ย
มึงระวังมึงระวัง
นายวัวนายวัวนายวัว
ล้ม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 
หลังหลัง
หลังหลังไกลๆหลังไกลๆหลังไกล
เขาบ้านเขาบ้าน
ซ้ำซ้ำอยู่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 
ตายตาย
ๆเล็ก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 
ตัวเดียวชิว
เหลือโม่ทอง
เดิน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 
เดินอยู่เดินอยู่
ใจเย็นเจ็บ
เบาอย่า
เบาเบา
ตาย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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไหวน้องไอ้เหี้ยไฟแรก
ไหวเหี้ยมา
สวยสวยชิวชิวชิว
อย่าเพิ่ง
ไป
มาผู้ออกแล้วมา
แล้วไป
ไปไป
ไปเริ่ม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 
ทีมขวานะทีมขวาทีมขวาพี่ทีมขวา
มาปีรัวน้อง
พี่โบโซ่เตรียมพี่โบโซ่ลง
ลงแล้วกูลงแล้วกูลงแล้ว
เลยซัดเลยซัดเลยซัดเลย
มายิงหลังรถเลยมายิงหลังรถ
พี่โบโซ่มายิงหลัง ดับเบิลยู เก้าร้อยพี่
หยอกไปลึกหยอกไปลึกเกิน
ระวังหัวเพื่อนมึงยิงหลังซ้อนกันอะระวัง
สวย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 
ยิงดักสามยิงดักสามเลย
ดับดับฟรีนะดับฟรีนะดับ
ฟรีนะสามฟรีมันยิงโง่ๆเนี่ยยิงไอ้เล่มจีนลงมายิงหน่อยดิเนี่ยยิง
เปิดเปิดเปิดลงมาเลยเปิดเปิดลง
ทีมเหมือนเขาจะเขาจะทีมเขาจะทีม
เขาไปทิมเขาไปทิมเขาไปทิมเขาลงแล้ว
เขาทิมแล้วก็ลงแล้วก็ลงแล้ว
ลงแล้วพี่ใหญ่ลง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 
ลงลงแล้ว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  เห็น taser ไหมเห็น taser ไหม taser taser
แคนนอนนะ
ไปก่อน
ไม่ระวังระวังระเบิดระวังระเบิด
taser
เขาลงไกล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 
แจ๊แจ๊แจ๊ขับ taser แจ๊ขับ taser
ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่
taser
ระเบิดอยู่ระเบิดอยู่
ไฟระเบิดไฟ
ระเบิดอยู่
ระเบิดไฟพี่สวย
taser ตาย taser ตาย
พี่เห็นพี่เห็นน้องพี่เห็นพี่เห็น
มาเฟีย
หมอหมอลงหมอลงหน้าหมอลงหน้า
พี่การพี่การพี่การ
หมอลง
โน้โน้อย่าค้านโน้
หมอเห็นหมอไหมหมอหมอ
หลัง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 
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตายให้อีโวมาเฟียอีโวเรา
ปากหลับแตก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 
ใจเย็นพี่ใจ
เฮ้ยเอ้ยหมอหมอหมออีโวแดงหมออีโวแดง
เดี๋ยวพี่เอาความไม่เอาความ
หมออีโวแดงหมออีโวแดง
หมออีโวแดงวิ่งมาแล้วเนี่ย
อีโวแดงฟังดิฟังหมออีโวแดง
หลังระเบิดไฟหลัง
หมอตาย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 หนึ่งหมอตายหนึ่ง
ผมตายกูโดนยิงอยู่หน้าหน้าเดบิวร้อยหน้าเดบิวร้อยโมทองยิง
ลงระเบิดลงระเบิด
ยิงให้แล้วยิงให้แล้ว
มันแตกหนึ่งมันแตกหนึ่งรถระเบิดมันแตกหนึ่ง
หาหมอหาหมอมันหมอมันหมอ
หมอมันอีกหนึ่งหมอมันอีกหนึ่ง
หมออีโว
สวยสวยสวย
กำลังวิ่งกลับไป
ลงแล้วหมอลงหมอลง
เจอเจอหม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 อเดี๋ยวกดให้กดให้กดให้หมอแล้วหมอแล้วหมอแล้ว
ยิงหมอแล้วฟันหมอแล้วสวยน้อง
ช็อตช็อตช็อตหมอช็อตหมอหน่อยช็อตหมอหน่อย
หมอแตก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 
หมออีกหนึ่งหมออีกหนึ่งหมออีกหนึ่ง
สวยสวยเอา
เกินเกินชิวชิว
ใครเรียกใครตายเรียกใครตายเรียกอีโวแดงหลังอีโวแดงตายอีโวแดงตาย
ผม
ไกลไกลไกล
เราเกินเราเกิน
ใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาซ้ายก่อนเอาซ้ายก่อน
ซ้ายซ้ายซ้ายมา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 ซ้าย
น้องหันไปซ้ายให้หมด
ได้ได้รอรอ
ซ้ายตายซ้ายตายขวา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 
ไหวไหว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ขวาตัวเดียวสวยน้อง
สวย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 
หมดหมดหมด
วู้
สวยจัด